ลูกค้าท่านไหนที่กำลังมองหาแม่แรงที่ใช้งานง่าย เบาแรง สะดวกสบายในการใช้งาน เราขอแนะนำแม่แรงตะเข้ แปดสิบ ตัน ระบบลม สินค้าที่จะช่วยให้ท่านทำงานได้ไวขึ้น เดี๋ยวเรามาดูวิธีการใช้งานกันเลยครับว่าแม่แรงรุ่นนี้มีวิธีการใช้งานกันยังไง
หนึ่ง นำสายลมมาเสียบกับแม่แรง แรงดันลมที่ใช้งานอยู่ที่ แปดถึงสิบสอง บาร์
สอง เปิดสวิตช์ไปที่ปุ่มไรท์ เพื่อให้แกนไฮดรอลิกดันขึ้น เมื่อท่านได้ระยะที่ต้องการแล้ว ปรับสวิตช์ไปที่ปุ่ม stop เพื่อเป็นการหยุดการใช้งาน สี่ เมื่อใช้งานเสร็จแล้ว ปรับสวิตช์ไปที่ปุ่ม forward เพื่อให้ตัวแกนไฮดรอลิกดันลง เห็นไหมครับว่าวิธีการใช้งานก็มีเท่านี้ ง่ายใช่ไหมล่ะครับ ต่อไปเรามาดูสเปคกันว่าแม่แรงรุ่นนี้มีสเปคแบบไหนบ้าง แม่แรงรุ่นนี้ รองรับน้ำหนักได้อยู่ที่ แปดสิบ ตัน ฐานก่อนยกจะมีความสูงอยู่ที่ ยี่สิบ เซน ความกว้างของฐาน อยู่ที่ ยี่สิบ เซน แกนไฮดรอลิกจะมีสองชั้น ชั้นแรกรับน้ำหนักได้ แปดสิบ ตัน ความโตของแกนจะอยู่ที่ สิบสองจุดห้า เซน ช่วงชักอยู่ที่ สิบ เซน ชั้นที่สอง รองรับน้ำหนักได้ที่ สี่สิบ ตัน ความโตของแกนอยู่ที่ แปดจุดห้า เซน ช่วงชักอยู่ที่ สิบ เซน รวมความสูงตั้งแต่ฐาน ถึงแกนไฮดรอลิกชั้นที่สอง จะมีความสูงรวมกันอยู่ที่ สี่สิบ เซนครับ ความยาวของแม่แรงอยู่ที่ หกสิบห้า เซน ความกว้างของแม่แรงรวมล้ออยู่ที่ ยี่สิบเก้า เซน ด้ามจับความยาวอยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบ เซน ปรับระดับได้อยู่สามระดับ ระดับที่หนึ่ง ระดับที่สอง และ ระดับที่สาม ล้อยางสองล้อจะมีความโตอยู่ที่เจ็ดนิ้ว สำหรับราคาแม่แรงตะเข้ แปดสิบ ตันระบบลม ราคาปกติครับจะอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสองพันเก้าร้อย บาท แต่ทางเราจัดโปรโมชั่นให้ลดเหลือ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อย บาท รับประกันสินค้า หนึ่ง ปี ไม่ต้องมัดจำ ไม่ต้องจ่ายก่อน เรามีบริการจัดส่งฟรี เก็บเงินปลายทางทั่วประเทศ มั่นใจ ปลอดภัย ส่งชัวร์ นึกถึงแม่แรง นึกถึง เอส เค ครับ